That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ก็ มาครับมาเปิดเป็น POTW ประจำวันที่ 9 นะครับ เดือน 7 ก็ เด่นๆก็จะมีเป็นอองตวนกริสมันครับ 98 เลยตัวนี้ถือว่าเก่งมาก เวลแค่ 18 นะต่าง 98 โอ้โห ถือว่าตัวนี้เด็ดจริง แล้วก็มีโกเก้ครับ ตัวนี้ตัน 97 ถือว่าอีกตัวนึงที่เดือด แล้วก็ ต้องตัวนี้เลย ต้องเขาเท่านั้น เมสันกรีนวูดครับผม ตัวนี้ตันที่ 97 นะ โอ้โห เป็นไง เด็กอายุ 18 คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เมสันกรีนวูด มา ก็รู้ๆอยู่ครับขออะไรขอเมสันกรีนวูดตัวเดียวพอ กับกรีดมันก็ได้ถ้าได้กรีดมันก็ถือว่าดีอยู่ แต่ถ้าเป็นกรีนวูดจะ แจ่มมากจริงครับ โอ้โห เปิดครั้งแรกครับ ช้านิดนึงครับ POTW สัปดาห์นี้ โอ้โห อิตาลีครับผม เป็น อิตาลีผู้รักษาประตูครับผม โอ้โห ถือว่า เจ๊งครับ โบโลญญาไหม ทีมนี้น่าใช่นะ โอเคครับ สกี้อะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โห เซ็งเลยครับ สกี้เลย ก็ ถามว่าแพ็คนี้ถ้าไม่ได้เมสันกรีนวูดหรือกรีดมันเจ๊งไหม ผมว่าเจ๊งนะ โกเก้มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อาจจะ stat เยอะแต่มันไม่ใช่ตัวที่อยากได้เท่าไหร่นะครับ มาครับ โอ้อิตาลีอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย ทำไมเจ๊งจังเลย เบอร์ 7ครับผม อิตาลี ใครเอ่ยตัวนี้ โอ้โห ไข่วะ ชลบุรีครับ มาอยู่ชลบุรีแล้ว ลิเนตกี้ป่ะ ซัมโดเรียครับผมก็ ไม่ใช่ตัวที่อยากได้เลย เหมือนจะเจ๊งซะแล้วแพ็คนี้นะครับ เราไม่ลงอังกฤษเลยอ่ะ ถ้าเป็นอังกฤษกับ สเปนยังได้ลุ้นหน่อยนะ ถ้าเป็นอิตาลีแพ็คหนึ่งแล้วเป็นฮวนาโดออกมานี่คือ จบเจ้าไม่แล้วหรือเลยนะ โอเค มาครับ เป็นใคร อังกฤษมา โอ้โห โอ้โห อิตาลีมันติดหลายคนยังวะ ติดทุกคนเลยวะเนี่ย โอ้โห เซ็งเลยครับ จังหวะนี้ ซิดเลยนะครับ มาริโอ หลุย ไม่ได้อยากได้นะครับแค่คลิปนี้ก็จบไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็เจ๊งเจ้านะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีเปิด Legend European National Team 15 แพ็กกันรอติดตามด้วย
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง